ที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้นะครับมีการโพสต์เอาไว้นะครับเมื่อประมาณสัก นะครับเมื่อประมาณสัก3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุณหมอเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้3 ชั่วโมงที่แล้วก็มีการโพสต์นะครับแล้วก็ มีการโพสต์แล้วก็มีการโพสต์ถึงภาพบาดแผลขาของน้องแตงโมด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็มีข้อความเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังว่าวันนี้นะครับคุณหมอโพสต์เอาไว้เนี่ย และมันมีประเด็นอะไรบ้าง คุณหมอบอกว่า พยานจากกรมเจ้าท่าแอนนะครับคลิปนะครับวร นะครับ1ตอนที่1คลิป พยาน ที่ไม่ใช่แพทย์ ย้ำนะครับพยานที่ไม่ใช่แพทย์ ได้ให้การในศาลเมื่อวันที่6มีนาคม2567ว่าบาดแผลตามภาพด้านขวาของศพผู้